ชื่นสดใสนางสาวเย็นละดีจะขับลุยน้ำแล้วนะครับห้ามไหลไปตามน้ามเลยไปเลยปีเดินข้ามไป เครื่องตายกลางน้ำแล้วสวยเลยครับกาดเย็นมากโดดเล่นน้ำสักก๊มเนาะวันนี้เขาเรียกว่าน้ำเกิงอ่อดล้างมือล้างเท้าก่อนนะคะสวัสดีค่ะ